สวัสดีจ้า มามาพี่น้อง กินตำลำคาจ้านี่ พี่น้องเคยกินบ่ที่นาพอกันไหมจ้า มาเด้อมาเด้อพะอยากกับมาเด้อพี่น้องเอ้ย ที่นาพอกันไหมจ้า มาเด้อมาเด้อพะอยากกับมาเด้อพี่น้องเอ้ย ห้องก่อสร้างพี่น้องเอ้ยฝนบ่ตก อย่าว่าให้ข่อยเด้อ เฮ้ยมาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดอยาก จ้าตำลำคา ไม่ลืมสอนเนาะ <coughs> การเตียว นะ ก็ใบบางเงื่อมพี่น้องเขากันเขากันด้วยจ้ะเด้อ <coughs> ว่า พี่น้องเอ้ย <coughs> ว่า พี่น้องเอ้ย ใส่บางเงื่อม กินเนยไม่ได้ยังมากินใบมันอีกอยู่ ป่าห้องเลยพี่น้อง คลิปนี้มีสนิทได้จ้ะเด้อ ขอบคุณนะจ๊ะที่รับชมคลิป ห้องก่อสร้างพี่น้องเอ้ยฝนบ่ตก ห้องก่อสร้างพี่น้องเอ้ยฝนบ่ตก หน้าพอกันไหมจ้า มาเด้อมาเด้อพะอยากกับมาเด้อพี่น้องเอ้ย สวัสดีจ้า มามาพี่น้อง กินตำลำคาจ้านี่ พี่น้องเคยกินบ่ทองใส่กันโดดนี่โอ้ยเข้ากัน เสียเป็นอะไร เด้อจ้ามาเด้อ สวัสดีจ้า มามาพี่น้อง กินตำลำคาจ้านี่ พี่น้องเคยกินบ่ สีปลาแดกก่อนพี่น้องปลาแดกปลาคิงหน่อย หน่อยบางย่อม สวัสดีจ้า มามาพี่น้อง กินตำลำคาจ้านี่ พี่น้องเคยกินบ่ สีปลาแดกเลย ปลากระเดือด สวัสดีจ้า มาม่าพี่น้อง กินตำลำคาจ้านี่ พี่น้องเคยกินบ่ใช่บังนุ่ม กินเนยไม่ได้ยังมากินใบมันอีกหรอ สีปลาแดกก่อนพี่น้องปลาแดกไปทิ้งหน่อย สีปลาแดกกันนะ ปลากระเดือด <coughs> ว้า พี่น้องเอ้ย เด้อพี่น้องเด้อ มันเลยจ้ะ เอาใบมากับ สวัสดีจ้า มาม่าพี่น้อง กินตำลำคาจ้านี่ พี่น้องเคยกินบ่ <coughs> เฮ้ยมาเด้อมาเด้อพี่น้องไอ้ผู้ใดอยาก ห้องก่อสร้างพี่น้องเอ้ยฝนบ่ตก สุ่มๆมันๆ <coughs> อย่าว่าให้ข่อยเด้อ อ่ะ สีปลากระเดือนนี่แหละพี่น้อง สวัสดีจ้า มาม่าพี่น้อง กินตำลำคาจ้านี่ พี่น้องเคยกินบ่ สวัสดีจ้า มาม่าพี่น้อง กินตำลำคาจ้านี่ พี่น้องเคยกินบ่ สวัสดีจ้า มาม่าพี่น้อง กินตำลำคาจ้านี่ พี่น้องเคยกินบ่ สวัสดีจ้า มาม่าพี่น้อง กินตำลำคาจ้านี่ พี่น้องเคยกินบ่ ป่าห้องเลยพี่น้อง คลิปนี้มีสมีได้จ้าเด้อ ขอบคุณนะจ๊ะที่รับชมคลิป สีประแดกก่อนพี่น้องประแดกไปทิ้งหน่อย <coughs> ว้า พี่น้องเอ้ย หนาพอกันไหมจ้า มาเด้อมาเด้อพยากกับมาเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> เฮ้ยมาเด้อมาเด้อพี่น้องไอ้ผู้ใดอยาก สีปลาแดกก่อนพี่น้องปลาแดกปลาคิงอ่ะ ห่อใส่กันโดดนี่เอ้ยเข้ากัน เสียบเป็นอะไร เด้อจ้ามาเด้อ เที่ยขึ้นขัดตำใส่ของมันนี่เดี๋ยวสิบคืนได้เด้พี่น้อง ปากห่อ เด้อพี่น้องเด้อ มันเลยจ้ะ เอาใบมากับ ปากห่อพี่น้อง คลิปนี้มีสมีได้จ้ะเด้อ ขอบคุณนะจ๊ะที่รับชมคลิป จ้ะตำลำค่ะ ไม่ลืมสอนเนาะ <coughs> การเปียว นะ ก็ใบมะเงื่อมพี่น้องเขากันเขากันด้วยจ้ะเด้อ หัวบะเงื่อม <coughs> เฮ้ยมาเด้อมาเด้อพี่น้องไอ้ผู้ใดอยาก <coughs> เฮ้ยมาเด้อมาเด้อพี่น้องไอ้ผู้ใดอยาก <coughs> ว่า พี่น้องเอ้ย หน้าพอกันไหมจ้า มาเด้อมาเด้อใครอยากกลับมาเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> สีปลากระเดือนนี่แหละพี่น้อง เอาไก่ก็ได้ ไก่อยากกินตำเมียงมันเนาะบัน <laughs> สวัสดีจ้า มามาพี่น้อง กินตำลำคาจ้านี่ พี่น้องเคยกินบ่ใช่บังนุ่ม กินเนยไม่ได้ยังมากินใบมันอีกหรอ หนาพอกันไหมจ้า มาเด้อมาเด้อใครอยากกลับมาเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> เที่ยขึ้นขัดตำใส่ของมันนี่เดี๋ยวสิบคืนได้เด้อพี่น้อง ปากห่อ ตำใส่อ่ะหมักเสียคืนน้ำ เข้ากันเข้ากันพี่น้อง แซ่บ <coughs> ว่า พี่น้องเอ้ย เอาไก่ก็ได้ ไก่อยากกินตำเมียงมันเนาะบัน <laughs> ตำ <coughs> ว่า พี่น้องเอ้ย <coughs> เฮ้ยมาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดอยาก เด้อพี่น้องเด้อ มันเลยจ้ะ เอาใบมากับ ป่าห้องเลยพี่น้อง กินมีเสน่ห์ได้จ้ะเด้อ ขอบคุณนะจ๊ะ